สวัสดีครับ มาดูวิธีการติดตั้ง Raspberry Pi โอ เอส ลงบนตัว Raspberry Pi Zero W นะครับ เป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวเล็กที่สุดนะครับ ราคาประมาณ พัน นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ มีบลูทูธในตัว แล้วก็สามารถที่จะใส่ตัว Micro เอส ดี card ได้นะครับ แล้วมี Mini เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้จะมีพอร์ต Micro usb สอง พอร์ตนะครับ สำหรับการติดตั้ง โอ เอส ลงตัวนี้ เราก็ install Pi-hole เพื่อที่จะบล็อกโฆษณานะครับ Block Ad ก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ เราจะต้องมีตัวที่ สอง ก็คือตัว Micro เอส ดี card แนะนำตัวที่เร็วนิดนึงนะครับ ผมใช้ตัว SanDisk สีแดงเทานะ ตัวนี้ใช้กับกล้องวงจรปิดค่อนข้างดีเร็วด้วยนะครับ แล้วก็ทนทาน ไม่แนะนำให้ใช้สีขาวเทานะครับ เพราะว่าความเร็วค่อนข้างต่ำกว่านี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Heatsink นะครับ ลองดูก่อนว่าร้อนไหม แต่สุดท้ายก็คงติดนั่นแหละนะครับ ตัวใหญ่สุด ตอนนี้รอเคสตัว Raspberry Pi ส่งจากจีนอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างบอบบาง ไม่มีตัวหุ้มวงจรนะครับ อยากจะใส่ตัวเคสพลาสติกใสนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Adapter นะครับสำหรับ Adapter Raspberry Pi ต้องการจ่ายไฟที่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ จะต้องเป็นรุ่นของเขานะครับ จริงๆก็ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับทุกรุ่น Raspberry Pi เข้าใจว่าอย่างนั้น ซึ่งตัวนี้จริงๆอาจจะใช้ไฟไม่ถึงนะครับ เพราะว่าตัวเล็กนะ แต่ก็ใช้ตัว สาม แอมป์ไว้ก่อน ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพอร์ต Micro usb นะครับ หลังจากนั้นตัวที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Card Reader ซึ่งเราจะ burn ตัว Raspberry Pi โอ เอส ลงในนี้ แล้วก็เอามาเสียบใส่พอร์ตตัวนี้ เนื่องจากว่าตัว Raspberry Pi Zero W เนี่ยจะไม่มี โอ เอส เขียน ROM ไม่ได้ จะเป็นตัว Processor แล้วก็ RAM เท่านั้นนะครับ ส่วนตัว Hard Disk เนี่ยจะต้องใส่ Micro เอส ดี นะครับ เพื่อแทน Hard Disk นั่นเอง เราจะต้อง burn ROM ก่อน ผมมีตัวนี้ก็จะเสียบใส่ตัว Card Reader เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาไปเสียบใส่คอมนะครับ แล้วเราไปดูในคอมกันว่าจะต้อง install ตัว โอ เอส ยังไงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอา Micro เอส ดี ตัวนี้มาเสียบใส่แล้วก็บูตนะครับ เขาจะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็เราสามารถที่จะ ping เจอ config ได้ ค่อยมาลง Pi-hole อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนในคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้เราเสียบตัว Micro เอส ดี เข้ามาแล้วเป็น Drive F นะครับ ตัวนี้นะ ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด กิกก็คือ สามสิบสอง กิกนะครับ ผมจะทำตามเว็บฝรั่งที่เขาทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ จริงๆก็ต้องทำตามเขาแหละ แต่เลือกตัวที่เข้าใจง่ายนะครับ หรือจะดูคลิปผมเลยก็ได้ ถ้าเกิดต้องการเข้าเว็บต้นฉบับนะครับ ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิป ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ในการ install Raspberry Pi โอ เอส ก็เราจะต้องดาวน์โหลดตัว ROM ของเขามาก่อนนะครับ ซึ่งในการดาวน์โหลดเนี่ย ก็ดาวน์โหลดผ่านเว็บเลย มาดูก่อนนะครับ ตัวนี้ Raspberry Pi Zero W ที่ผมซื้อมาเนี่ย จะมี Wi-Fi มี Bluetooth นะครับ แล้วก็มีความเร็ว หนึ่ง กิก แรม ห้าหนึ่งสอง Mini เอช ดี เอ็ม ไอ Micro usb Power แล้วก็มีช่อง สี่สิบ พิน แต่ว่าไม่ได้ใส่มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็อื่นๆ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้หลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือก็ตัวนี้แหละ Raspberry Pi แล้วก็ Micro เอส ดี นะครับ แล้วก็ Micro usb ซึ่งก็คือสาย power นะครับ หลังจากนั้นเราก็โหลดตัว Raspberry Pi Imager นะครับ เป็นตัวลง โอ เอส นั่นเอง หลังจากกดเข้าไปก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาแล้วก็ดาวน์โหลด for Windows นะครับ หลังจากนั้นจะได้ Imager เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ให้ Copy ไฟล์เอามา หลังจากนั้นก็ติดตั้งครับ Install นะครับ ปล่อยให้เขาติดตั้งไปก่อน หลังจากเสร็จแล้วก็จะมีกระบวนการที่จะต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ run เลยนะครับ finish มีปุ่มให้ สอง ปุ่มนะครับ choose โอ เอส กับ choose storage นะครับ หลังจากนั้นให้คุณ choose storage ก่อนเลยอ่าเจอแล้วนะครับ ได้ F นะครับ กด choose storage เรียบร้อย แล้วก็ choose โอ เอส จะมี โอ เอส ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ให้เราเลือกตัวแรกสุดเลยนะครับ Raspberry Pi โอ เอส สามสิบสอง บิต อ่าเลือกแล้ว Storage เลือกแล้ว Write เลยครับ เขาถามว่าต้องการจะ clear data ทั้งหมดเลยนะ โอเคไหม Yes เลยครับ โอเค เนี่ยเขากำลังเขียนลงตัว เอ เอส ดี card นะครับ ตอนนี้ Micro เอส ดี card เราก็กำลังถูกโปรแกรมเขียน ROM ทับลงไปเพื่อเป็น hard disk ของ Raspberry Pi นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ การเขียน ROM ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ให้กด refresh ไปสักพักนะครับ เป็นการกด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตัว Micro เอส ดี เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ มีไฟล์อยู่นะ ตามหลักของเขา เขาให้ ถ้าเกิดต้องการที่จะเปิด Secure Shell นะครับ เอส เอช เอช คุณจะต้องโชว์นามสกุลขึ้นมาแบบนี้ ปรับใน Option นะครับ ให้กดที่ View นะครับ แล้วก็เข้ามา Option เมนูนี้นะครับ Change หลังจาก Change ก็มาติ๊กตรง Hide Extension ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ปกติจะอยู่อย่างนี้ ติ๊กออก แล้วก็โอเค เขาก็จะโชว์นามสกุลขึ้นมาให้เห็นนะครับ หลังจากนี้คุณสามารถที่จะลบนามสกุลออกได้ เพื่อให้เปิด Secure Shell คุณจะต้องสร้าง text file เอส เอช เอช ทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ new text เฉยๆ ไม่ต้องมีนามสกุลนะครับ ลบออกให้หมดเลย เอส เอช เอช enter yes แค่นี้ครับ เขาก็จะเปิด Secure Shell ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเพื่อให้ใช้งาน Wi-Fi ได้ มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ คุณจะต้องสร้างไฟล์ไฟล์หนึ่ง ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู พี เอ underscore supplicant dot conf นะครับ แล้วก็ yes ไป แบบนี้ แล้วให้ edit นะครับ edit ด้วย Notepad พัดๆก็ได้ หรือจะเป็น Notepad ธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Notepad ธรรมดาก็ง่ายสุดก็จับลากเลยครับ โอเคเนี่ยจับลากแล้วนะครับ แล้วให้คุณ ใส่ตามนี้ เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็คือ country เท่ากับ in แล้วก็ตัวนี้ copy จะง่ายกว่า copy ใส่เอาไว้แบบนี้เลยนะครับ เป็น default ของเขาว่าเขาจะต้องอ่าน syntax ตามนี้นะครับ เพื่อที่จะวิ่งเข้าไป Wi-Fi ตัว Wi-Fi name คุณก็ใส่ไปก่อนเลยนะครับ ใส่เป็นตัวที่คุณใช้อยู่ ผมจะใส่เป็นเบอร์นี้ แล้วก็ Wi-Fi password ใส่เป็นตัวที่คุณตั้งนะครับ จากนั้นก็เซฟ เดี๋ยวเขาจะทำงานระบบ Wi-Fi ก็จะไปเชื่อมต่อตัว Wi-Fi router ที่บ้านของคุณเองนะครับ แล้วค่อยไปหาว่าเขาได้ ไอ พี เบอร์อะไร นะครับ เสร็จแล้วเซฟเลยครับ เท่านี้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ เซฟให้เรียบร้อยนะครับ ลองตรวจสอบอีกครั้ง ต้องเช็คด้วยนะครับว่าค่าที่เราเซฟเอาไว้อยู่หรือเปล่า ผมเปิดด้วย Notepad พัดๆก็มีครับ โอเค เสร็จแล้วก็ remove ตัว Micro เอส ดี card ของเราไปใส่ในตัว Raspberry Pi นะครับ
หลังจากนั้นก็มาที่ตัว Raspberry Pi นะครับ เราจะเสียบ power แล้วก็เสียบตัว hard disk เข้าไป อันดับแรกเสียบตัว Micro เอส ดี เลยนะครับ เสียบให้ถูกด้านเนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วมาดูครับ มี ยู เอส บี แล้วก็มี power นะครับ เราจะเสียบสาย power เนี่ยผมซื้อแบบนี้มาก็เพื่อความสะดวกนะครับ เสียบ power เข้าไป อ่า โอเค เรียบร้อย ไฟมาแล้วนะครับ แว็บหนึ่งเมื่อกี้ อ่า นะครับ มาแล้ว ก็ปล่อยให้เขาทำงานไป สังเกตนะครับ เล็กๆ บางๆ เนี่ยครับ ราคา หนึ่งพัน บาท มาแล้ว ทำงานแล้วนะครับ หลังจากรอสักครู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ก็ให้ไปดูที่ ดี เอช ซี พี ของเราเตอร์นะครับ ว่าจ่ายเบอร์อะไร ผมใช้ Tenda ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้มาแล้ว Raspberry Pi นะครับ กดเข้าไปดู ไอ พี จะเป็นวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับ ของผมเป็นภาษาจีนก็ให้รู้ว่าตัว Raspberry Pi ได้ ไอ พี เบอร์อะไรนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้ว ได้ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ จริงๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้ตัว ดี เอช ซี พี Automatic จ่ายได้เหมือนตอนที่เรา fix ไอ พี ผ่าน ดี เอช ซี พี ให้กับกล้อง VisaCam นะครับ แบบนั้นก็ได้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมคงย้ายไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตั้งค่า ดี เอช ซี พี ให้จ่ายเป็น Static ตาม แมค Address ไปนะครับ ลองสังเกตดูตอนนี้เราสามารถที่จะปิงเจอแล้วนะครับ
ในคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มด้วยการ ping เช็คว่า Raspberry Pi on อยู่ปกติจริงหรือเปล่านะครับ ping หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ลบ T อ่า Raspberry Pi on อยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ แล้วก็มาที่โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งครับ คุณจะต้องมีโปรแกรมที่สามารถ Secure Shell เข้าไปได้นะครับ ในเว็บฝรั่งเขาแนะนำให้ดาวน์โหลดโปรแกรมที่เป็น Secure Shell อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าตัว MobaXterm นะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดตัวนี้ ผมลองใช้ Putty แล้วไม่ผ่าน เป็น Free Edition นะครับ คุณจะดาวน์โหลดเป็น Portable ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องติดตั้ง หลังจากที่ได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ก็ให้แตกไฟล์ออกมานะครับ ในโฟลเดอร์จะมีอยู่ สอง ไฟล์ แล้วก็ดับเบิลคลิกไฟล์ เอ็ม เอส ไอ เพื่อติดตั้ง next แล้วก็ next install โอเค เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นคุณก็จะได้shortcut หน้าตาแบบนี้นะครับ ดับเบิลคลิก โอเค มาแล้วครับ มาที่ Putty Session นะครับ แล้วก็ New Session เลย แล้วก็มา S S H เราก็ใส่ Remote Host เป็น ไอ พี ของ Raspberry Pi หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ในส่วนของ username ยังไม่ต้องครับ โอเคไปเลย โอเค มาแล้วครับ ให้ใส่ user เป็น pi นะครับ pi แล้วก็ password เป็น raspberry r a s p b e r r y ตัวเล็กหมดนะครับ หลังจากที่เราใส่ user pi ตัวเล็กหมดนะครับ แล้วก็ password raspberry ตัวเล็กหมดเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้ซึ่งเป็นหน้าจอตัว shell ของ Raspberry นะครับ Raspberry โอ เอส เราต้องควบคุมด้วยตัว Command Line นะครับลำดับถัดไปนะครับ เราจะต้อง fix ไอ พี ของ Raspberry Pi เราด้วย ตอนนี้ ไอ พี ก็คือเบอร์นี้อยู่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง ตรงนี้ ถ้าเกิดคุณต้องการจะ fix เลยก็ให้เข้าไป edit ไฟล์ dhcpd dot conf นะครับ พิมพ์ตามนี้ sudo วรรค nano วรรค slash etc slash dhcp cd นะครับ conf enter จะขึ้นมาเป็นตัว nano file editor นะครับ ให้คุณเลื่อนลงไปเรื่อยๆ ไปดูด้านล่างนะครับ คุณก็จะเห็นในส่วนของ ไอ พี address ตรงนี้ที่เขาคอมเมนต์ด้วยตัว sharp เอาไว้นะครับ ให้แก้ไข ในส่วนที่เป็น ดับเบิลยู แลน เพราะว่าตัวอุปกรณ์ของเราเป็น Wireless LAN นะครับ ตัวนี้เป็น Ethernet ศูนย์ เป็นการ์ดไม่มีนะครับ เพราะว่าตัว โอ เอส เขา predefine เอาไว้ ถ้าเกิดว่า ไม่มีก็ให้พิมพ์เพิ่มนะครับ พิมพ์ว่าเป็น Interface วรรคแล้วก็ ดับเบิลยู แอล เอ เอ็น ศูนย์ นะครับ Enter แล้วก็ static static วรรค ไอ พี underscore address เท่ากับ หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปด จุดศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ทับ ยี่สิบสี่ Enter static อีกรอบหนึ่งวรรค router เติม s ด้วยนะครับ เท่ากับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุด ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวจุดศูนย์จุดหนึ่งนี่เป็น ไอ พี ของเราเตอร์นะครับ Enter อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ static static อีกรอบ domain underscore name underscore server s เท่ากับ ตัวนี้เป็น domain name server นะครับ อาจจะตั้งเป็นตัวภายนอกตัวไหนก็ได้นะครับ ผมใส่เป็น ไอ พี แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด อ่า ประมาณนี้ Enter ครับ หลังจากนั้นก็ Control O Enter อ่า ครับ เขียนลงไปแล้วนะครับ เราก็ Control X อีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เรา fix ไอ พี เรียบร้อย fix ไอ พี ที่ตัว Raspberry Pi นะครับ หลังจากนั้นทดสอบ Reboot นิดนึง แล้วลอง ping เช็คดูว่าเป็น ไอ พี เดิมหรือเปล่านะครับ sudo reboot นะครับ แต่จริงๆก็ผมมั่นใจนะ ผมก็ไม่ reboot นะครับ หลังจากนั้นเราจะ install Pi-hole แล้วครับ sudo อีกรอบนะครับ apt update นะครับ ให้เขาดาวน์โหลดตัว list ของไฟล์มาก่อนนะครับ ค่อนข้างนานนะครับ ก็ปล่อยเข้าไปเรื่อยๆ ตัว Raspberry Pi เองก็ไฟเหลืองก็กระพริบบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะ เสร็จแล้ว คำสั่งถัดไปนะครับ sudo อีกรอบ แล้วก็ apt วรรค upgrade วรรคลบ y นะครับ enter ตอนนี้ก็อัปเกรดเสร็จแล้วใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเศษๆเลยนะครับ เราจะมาเข้าสู่กระบวนการติดตั้ง Pi-hole นะครับ ให้พิมพ์ command ตามนี้ curl วรรคลบ S S L วรรค H T T P S colon slash slash install dot pi ขีด hole dot net วรรค b a s h นะครับทวนอีกครั้ง เสร็จแล้วก็ enter นะครับมาแล้วครับ ให้กด enter เพื่อโอเคนะครับ โอเค เขาบอกว่าให้ตั้งค่าให้เป็น static ไอ พี address นะครับ ให้ตอบ yes นะครับ ตอนนี้ ไอ พี ที่เราตั้งเอาไว้เป็น static ก็คือเบอร์นี้ ต้องการเซตเป็น ไอ พี ปัจจุบันหรือเปล่านะครับ ก็ตอบ yes ไปเลย เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการแจ้งว่า ไอ พี conflict นะครับ เหมือนเราเตอร์แจกมา แต่จริงๆแล้ว ไอ พี เบอร์นี้เราเตอร์แจกให้ Raspberry Pi นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไร กดโอเคต่อไปนะครับ หลังจากนั้น upstream ดี เอ็น เอส จะ query จากใคร query จาก Google นี่แหละนะครับ ก็กด enter ไปเลย ขั้นตอนนี้เป็นการตรวจสอบว่าคุณจะเลือก predefine list ของ ad ที่ใส่มาให้หรือเปล่า ก็โอเคครับ เลือกอยู่แล้ว กดแท็บไปที่โอเค enter นะครับ เขาถามว่าต้องการจะ install web admin interface หรือเปล่า โอ้ แน่นอนครับ กดต่อไปโอเค แล้วก็ถัดมา install web require พี เอช พี module ก็ต้องกดแท็บโอเคครับ install Do you want to log query ต้องการเก็บ log ไหม เก็บครับ โอเค แล้วก็ใน log จะโชว์อะไรบ้าง ก็โชว์ทุกอย่างครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาอีกประมาณ ห้า นาทีในการ install Pi-hole บน ดี เอ็น เอส ที่เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ เราจะเข้าด้วยตัว ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ ก็ขั้นตอนนี้กดโอเค Enter ก็จะเด้งออกมา install complete นะครับ ให้พิมพ์ command สุดท้ายเพื่อเปลี่ยน password ก็คือ Pi-hole วรรคลบ a วรรคลบ p นะครับ enter enter new password blank for no password นะครับ ก็เป็น blank ไปก็ได้ เพราะว่าเป็น network ภายในนะครับ enter password remove เสร็จแล้วครับ เพียงเท่านี้ เราก็ได้ Pi-hole บน Raspberry Pi Zero นะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ http colon slash slash หนึ่งเก้าสองหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง slash admin ตามที่แจ้งเมื่อสักครู่ enter ครับ อ่ามาแล้ว เรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะเข้าใช้งาน Pi-hole ได้แบบไม่มี password ครับ ค่อยมาตั้งอีกทีนะครับ มีการแจ้ง Error โอเค ไม่มีอะไรครับ slow เท่านั้นเอง ปิดก่อนนะครับ เคลียร์ไป โอเค อ่า หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน ดี เอ็น เอส เครื่องคอมชี้มาดูว่าตัว Pi-hole จะวิ่งเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่านะครับ ลองเปลี่ยน ไอ พี ให้ ดี เอ็น เอส ชี้มาที่ตัว ไอ พี ของ Pi-hole นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง ตัวเดียวก็พอ โอเค โอเค close อ่า มาแล้วครับ อือเร็วดีด้วย ง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเข้าเว็บอีกจอหนึ่งนะครับ ให้เห็นหน้า Pi-hole ไปก่อน Enter โอ้โห วิ่งใหญ่เลยครับ ถามว่าบล็อกไหมมีบล็อกเหมือนเดิม อ่า นี่นะครับ ชัดเจน ตัว ad หายไปหมดเลย ข้างๆก็ไม่มีนะครับ โอ้ดูดีมาก อ่า อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ตัว ad ซ้ายขวาหายไปเกลี้ยงเลย ค่อนข้างโอเคดีนะครับ Raspberry Pi ก็บล็อกที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ list ของการบล็อก เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่า Pi-hole นอกจากนี้กันคลิปนี้ เอามาให้ดูวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็วิธีการ config เบื้องต้นเพื่อให้ Pi-hole รันอยู่บน Raspberry Pi Zero W ได้แบบนี้นะครับ ถามว่าต้อง config อะไรอีกไหม ไม่ต้องครับ เฉพาะค่า default ผมก็มองว่าน่าจะทำงานได้ดีที่เหลืออยู่ก็ต้องทำยังไงจะเป็นการอนุญาตให้ใช้งานได้อย่างถูกต้องมากกว่าสำหรับการลง Pi-hole ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ
ตอนนี้ตัว Raspberry Pi ทำงานได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ผมจะเสียบ Adapter ไว้แบบนี้แล้วก็เชื่อม Wi-Fi ทิ้งเอาไว้ เพื่อปล่อย ดี เอช ซี พี ให้ ดี เอ็น เอส วิ่งมาที่ตัว Pi-hole ตัวนี้ทั้งหมดเลย ตอนนี้ผมทนไม่ไหวก็เลยติดตัว Heatsink ไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัวชิปมันค่อนข้างร้อน ถามว่าร้อนมากไหมก็ไม่ถึงกับมือพองหรอกครับ แต่รู้สึกว่าร้อนก็เลยสงสารติดไปก่อนละนะครับ เมื่อสักครู่ร้อนเพราะว่าเราติดตั้ง โอ เอส แล้วก็ตั้งค่าอัปเกรดอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ร้อนละ รู้สึกแค่อุ่นๆนะครับ จริงๆก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของตัว ซี พี ยู ของเขาเลยนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าโอเคละ วางแบบนี้ทิ้งเอาไว้ รอกล่องนะครับ เดี๋ยวกล่องมาก็เดี๋ยวคงใส่เป็นกล่องตัวพลาสติกนะครับ น่าจะสวยเป็นใสๆนะ แล้วก็มี heatsink ตัวนี้ใส่ไปแล้วนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ตัว บล็อกโฆษณา block ad นะครับ ซึ่ง ad เนี่ยเป็นที่มาของ malware ซึ่งมันซ่อนมาเป็นสคริปต์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มากับ ad นะครับ บางทีกดแล้วรันคำสั่งรันโปรแกรมรันสคริปต์แล้วได้ ad มาฝังในเครื่องด้วยนะครับ เป็นที่มาของตัว malware หลาย ๆ ทางหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็บล็อก ad ไปด้วย ได้ผลพลอยได้ก็คือ malware ถูกบล็อกไปด้วยนะครับสักส่วนหนึ่งนะสำหรับตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ลองกดเข้าไปดูร้านใต้คลิปแล้วก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวบอร์ดเนี่ยราคาผม เก้าร้อยแปดสิบ จริงๆมีส่วนลดด้วยนะ แล้วก็ผมซื้อตัว เอส ดี card ตัวนี้มาในราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สามสิบสอง กิกนะ แล้วก็มี Adapter Adapter ร้อยหนึ่งนะครับ รวมๆก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ประมาณราวๆนี้นะ ลองทำเองได้นะครับ ก็สนุกดีไปอีกแบบ ลองดูวิธีทำละเอียดตามคลิปเลยครับ ไม่ได้ยากมากทำเองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ